สวัสดีท่าน FC และท่านสมาชิกทั้งหลายนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับนายจ้อนซุปเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมรถหายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับ หลายคนอาจจะติดตามผมใน TikTok แล้วก็จะได้เห็นสำหรับรถคันนี้แล้วนะครับ แต่ผมอยากจะรีวิวแบบเจาะลึกให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ นี่ผมยืนบนฟุตบาทนะ คือจะเหมือนตัวผมสูงแต่จริงๆถ้าผมยืนราบกับถนนเนี่ยตัวผมเตี้ยและรถเนี่ยคือโคตรใหญ่แล้วก็ยาวนะฮะดูได้เลยเปรียบเทียบจากตัวคนนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับนักขี่รถอย่างเรานะฮะผมขับคันนี้ออกทริปจริงๆนะบอกเลยเนี่ยคือผมขับเดินทางไปนครนายกไปปราจีนบุรี ไปราชบุรีเนี่ยบ่อยมาก รถไม่มีปัญหาอะไรเลย และด้วยลักษณะรูปทรงของตัวรถที่เป็นสปอร์ตกึ่ง touring นะครับ เครื่องยนต์ 1,100 ซีซีแต่ว่ามีแฮนด์บาร์ที่ผมใส่เป็นแฮนด์แต่งขึ้นมานะครับ ก็ทำให้มีท่าการขับขี่ที่นุ่มนวลมากนะครับสำหรับรถคันนี้ผมชอบนะ คือที่ผมเช็คในสเปคของรถคันนี้น้ำหนักของตัวรถเนี่ยประมาณ 255 กิโลยังไม่รวมของเหลวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีของเหลวเนี่ยก็น่าจะประมาณ 260 หรือ 270 โลนะฮะนะครับ ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามารีวิวใกล้ๆกันนะครับ โอเคของรถคันนี้ก็จะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ปลายท่อแต่งญี่ปุ่นมาด้วยนะครับ คอท่อคือโคตรใหญ่ สมกับเป็น 1,100 ซีซีนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีคนชอบนะครับ โดนใจนะคันนี้ผมก็ขายอยู่นะ เผื่อใครที่กำลังมองหานะครับ ผมจะขายราคาสัก 120,000 บาทนะเผื่อท่านผู้ชมสนใจนะครับสำหรับรถ 1,100 ซีซีบอกเลยว่าโดยเฉพาะรุ่น Suzuki เนี่ยมันมีความบ้าความระห่ำความดิบมาตั้งนานแล้ว ผมบอกเลยนะครับ นี่ขนาดรถอายุตั้งเกือบ 40 ปีโอ้ย280 นู่นน่ะนะครับ และที่สำคัญไฮไลท์ของคันนี้นะ มีชิวสไลด์ไฟฟ้าเดิมจากโรงงานนะครับ เปิดกันนิดนึงนะนะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับ ชิวสไลด์ไฟฟ้านะฮะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เลยนะครับลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ sport touring คันนี้นะครับจริงๆถามว่าเรียกคาทาน่าได้ไหมด้วยรูปทรงของเขาเนี่ยมันก็เป็นรหัสที่ลงท้ายด้วย F เนี่ยก็อาจจะเรียกได้แต่คาทาน่าเนี่ยก็จะมีหลาย gen มีตั้งแต่ pop-up ตาตั้ง แล้วก็มีเป็นหน้าตัด แล้วก็ยังมีชิวสไลด์ไฟฟ้านะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ของ Suzuki Katana 1,100 cc กันนะครับ ว่าเสียงของเขาเนี่ยจะไพเราะขนาดไหนนะครับ รอบนิ่งๆนะครับ รอบนิ่งๆนะครับ เดินเบาเพราะมากบอกเลย เสียงคือนุ่มมาก เสียงนุ่มมากครับ เสียงเขาจะไม่ได้แบบว่าในรอบต้นในจังหวะที่เป็นเครื่องเดินเบาเนี่ยเขาไม่ได้ดุดันหรือว่าโหดร้ายเหมือนบิ๊กไบค์รุ่นใหม่ๆนะครับเสียงจะนุ่มแต่เสียงคือฟังแล้วรู้เลยว่า 1,000 ซีซีแน่นอนซีซีใหญ่แน่นอนเอาว่างั้นเถอะนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสวนสาธารณะนะครับเสียงอาจจะดังนะเดี๋ยวคนเขาอาจจะด่าแต่ว่าเดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปวิดีโอตอนที่ผมไปจอดที่อื่นแล้วก็เบิ้ลเสียงดังๆให้ฟังกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับสำหรับ Suzuki คันนี้นะครับ GSX 1100F นะครับ มีภาษีครบทะเบียนครบนะครับพร้อมโอนนะครับใครที่สนใจนะราคา 120,000 บาทนะครับ 120,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าหากติดตามมาจากช่อง TikTok เดี๋ยวมีส่วนลดให้แน่นอนนะครับ 120,000 บาทนะครับสำหรับ 1,100 ซีซีนะครับท่านคิดเอาว่า ท่านอยากจะสัมผัสตัวพัน แต่ในงบ 120,000 บาท แม่งเท่ากับราคา 500 ซีซี 600 ซีซี 400 ซีซี รุ่นใหม่ๆเลย และที่สำคัญคุณได้รถระดับตำนานด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณได้รถคันนี้ไปแล้วคุณห่วงเรื่องการ service การซ่อม ไม่ต้องกลัวนะครับตราบใดที่คุณยังติดตามจอนซูเปอร์ไบค์ผมคนนี้สามารถจัดหาอะไหล่ได้ทุกอย่างแน่นอนนะครับ สามารถเนรมิตให้คุณได้ทุกอย่างนะครับ และอะไหล่ราคาไม่แพงและหาง่ายนะครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์เนี่ย ผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ยกใหม่เนี่ยราคาหมื่นต้นๆหาได้แล้วสภาพสวยกิ๊บใช้งานยาวๆ และเครื่องลูกนี้ก็คือเบิกใหม่แจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะฮะนะครับเผื่อใครที่สนใจนะ120,000 บาทนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่ารถอายุเกือบ 30 ปีเนี่ยเอ้ย 30 กว่าปีเนี่ย มันไม่มีระบบผ่อนนะ ถ้าเป็นระบบผ่อนเนี่ยไม่ต้องทักมาหาผมเลย เพราะว่าผมไม่มีระบบผ่อนนะ ผมขายรถเก่านะครับ ไฟแนนซ์หรือว่าอะไรดาวน์เงี้ยเขาไม่มาจัดการให้แน่นอนสำหรับรถเก่านะครับ อันนี้เป็นความรู้นะฮะนะครับ ถ้าเกิดจะหารถเก๋งรถอะไรมาแลกนี่ก็ยังก่อนนะครับ เพราะผมอยากขายนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ นี่ดูสภาพนะครับ ดูเลี่ยมๆมาก ๆนะครับ รถปี 1988 นะครับ และเป็นตัวคลัตช์น้ำมันด้วยนะฮะโคตรนุ่ม นุ่มนวลมาก คลัตช์น้ำมันคือแบบโคตรดีอะนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นความเร็ว ตรงกลางจะเป็นน้ำมัน แล้วก็ทางขวาก็จะเป็นวัดรอบ ซึ่งรุ่นนี้จะไม่มีเกจบอกความร้อนนะฮะ คือบอกเลยว่าโคตรดิบ ไม่มีเกจบอกความร้อน เพราะมันไม่ใช้หม้อน้ำนะฮะ เป็นระบบ oil cooler โคตรทนบอกเลยนะครับ โอเค ใครที่สนใจ 120,000 บาท สามารถสนใจติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ 088 227 5700 นะครับ โอเค ขอกราบลาท่านสมาชิกทั้งหลายไว้เพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนายจอห์นซูเปอร์ไบค์ให้หาคลิปดีๆ มาให้ชมกันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ